มึงได้เอากันแดดมาให้กูปะเนี่ย เออ กูลืมว่ะ นี่มึงลืมได้ไงอะเดี๋ยวกูเข้าเตาไปผิวกูก็เสียหมด มึงไปซื้อให้กูเลย เออ แล้วมึงจะเอาแบบไหนล่ะ เอาแบบ เอส พี เอฟ ห้าล้าน พี เอ สิบล้านบวก กูว่าจะไปกันแดดในนรกด้วยเลย เออมึง แล้วมึงบอกลุงสับปะเลอหรือยังว่าให้ตั้งเตาแปดร้อยองศาขึ้นไปอะ กูบอกแล้ว แต่ว่าลุงเขาบอกว่าอุณหภูมิสูงขนาดนั้นอะมันจะเผาเร็วเกินไป คือมึงแบบไม่อยากอยู่รายญาติมึงก่อนเหรอ โอ้ย ถ้าให้อยู่รอญาตินะ กูขอตั้งเตาแบบแรงสุดเลย จะได้รีบๆไป แล้วมึงดูญาติกูดิ แต่ละคนโอ้ยรักกูมากมั้งที่มามากันเนี่ย ก็หวังมรดกกันทั้งนั้นแหละ เออ มึงได้เวลาเผาแล้ว เดี๋ยวมึงต้องไปวนรอบเมรุก่อนสามรอบ มึงไปบอกเขาปะ ไม่ต้องวนละ เอากูขึ้นเมรุไปเลยโอ้ยแดดแรงขนาดนี้ กูร้อนกูเหนื่อย เออ แล้วมึงอย่าไปเปิดโลงให้ใครดูล่ะทำไมอ่ะ คนเขาก็อยากเห็นหน้ามึงเป็นครั้งสุดท้ายปะ มึงดูสิ ปากกูซีดยังกะไก่ต้มขนาดนั้นอ่ะ กูจะให้ใครเห็นสภาพกูแบบนี้ไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวกูทาลิปให้ ไม่เอาตัวกูบวม นี่มึงให้หมอเขาฉีดฟอร์มาลินยี่ห้ออะไรเนี่ยทำไมตัวกูบวมขนาดเนี้ย ก็ยี่ห้ออย่างดีตามที่มึงบอกอะแหละ มึงกูว่านะหมอเขาฟอร์มาลินหมดอายุมาฉีดให้กูแน่ๆเลยอะมึงดูดิสภาพกูเนี่ยบวมเหมือนอึ่งเลยอะกูรับไม่ได้ ไม่ค่ะ คือมึงอะอ้วน